สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้ MagicEraser แบบเบื้องต้นกันนะคะ ก่อนอื่นเราขอเช็ดหน้าจอ iPad ก่อนเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเลอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วนะคะ นี่เราเช็ดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เข้ามาในตัวแอปเลยนะคะ ในตัวแอปเนี่ยหน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นรูปตัว M เนาะ อ่า พอเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อ ฟังก์ชันให้เลือกนะคะ สองอันก็คือ Photo ที่เป็นในเครื่องของเราเองนะคะ แล้วก็เป็นแบบ Camera นะคะ Camera ก็คือใช้ถ่ายรูปแบบปัจจุบันเลยเนาะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันเล็กน้อยนะคะ ในตัวเครื่องที่มีให้ด้วยนะคะ อ่า ครั้งนี้นะคะเราจะเลือกเป็น Photo นะคะ Photo เนี่ยก็จะอยู่ในเครื่องของเราเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอารูปไหนเนาะ พอเราได้รูปมาแล้วนะคะ จะเห็นด้านล่างนะ จะเป็นกรอบให้เลือกนะคะ ขนาดของรูปเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน มีทุกขนาดเลยนะคะ แล้วเราก็เมื่อเลือกได้แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ อ่า เครื่องมือเข้ามาก็จะมีอีกเพียบนะคะ อันแรกเป็นคาถาวิเศษ อันที่สองเป็นการลบค่ะ อันที่สามเป็นการเรียกคืนนะคะ อันที่สี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนพื้นที่ แล้วก็อันที่ห้านะคะ จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองนั่นเองนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาใช้เป็นอันนี้นะคะ กดไปจึ๊กเดียวนะคะ มันก็จะกลายเป็น พี เอ็น จี แบบนี้เลยค่ะทุกคน คือง่ายมากๆเลย อ่า ถ้าลบนะคะ ก็ลบให้มันกลายเป็น พี เอ็น จี นั่นเองเนาะ เห็นไหมคะว่ามันจะทำให้พื้นหลังในกลายเป็น พี เอ็น จี เลย อ่า พอแล้ว พอสมมติว่าเราลบเกินใช่ไหม เราก็ใช้การเรียกคืนได้นะคะ พอเรียกคืนเสร็จปุ๊บพื้นที่มันก็จะถูกเรียกคืนกลับมานะคะ อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนพื้นที่นะคะ เปลี่ยนโฟกัสของพื้นที่ที่จะทำเป็น พี เอ็น จี เนาะ ส่วนอันนี้เป็นสีแดงนะคะ ที่จะทำให้เรารู้ว่าส่วนไหนที่เรายังไม่ได้ทำเป็น พี เอ็น จี หรือว่าส่วนไหนที่เราควรจะเรียกคืนนั่นเองนะคะ อ่า แล้วต่อไปนะคะ เมื่อเราทำพื้นหลังเป็น พี เอ็น จี แล้วก็ Export นะคะ เป็นรูปก็จะมีสองแบบอีก เป็น JPEG ก็ พี เอ็น จี ใช่ไหมคะเราก็เลือกเป็น พี เอ็น จี เนาะ แล้วก็เลือกความคมชัดสูงนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในตัวแอปเนี่ยเขาก็ยังมีการแก้ไขพื้นหลังให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งสี รูปแบบ รูปภาพ หรือรูปทรงนะคะ สีนะคะ เราก็จะมีเยอะมากๆนะคะ ประมาณล้านแปดสีเลยทีเดียวนะคะ ในตัวแอปเขาก็ยังมีบอก อาร์ จี บี อีกนะคะทุกคน ซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราอยากจะทำฟีเจอร์ไหนกลับมาทำได้อีกครั้งนะคะ เราก็สามารถใช้ อาร์ จี บี ตัวนี้ได้เลยนะคะ อ่า แล้วเราต่อมาก็จะมาดูรูปแบบกันนะคะ รูปแบบในตัวแอปให้ฟรีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า รูปเนาะ แต่ละรูปก็แบบน่ารักมากเลย สำหรับคนที่ไม่อยากเสียตังค์เนาะ แล้วก็จะมีรูปทรงนะคะ ก็จะเป็นทรงต่างๆนะคะ ในการเอาไปเข้าแอปเนาะ เมื่อเรา export รูปหรือว่าแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เราขอออกจากเพจนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ ในแกลเลอรี่ของเราที่เราเซฟเอาไว้เนาะ พื้นหลังมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แสดงว่ารูปของเราเนี่ยกลายเป็น พี เอ็น จี เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า อ่า ก็เข้าไปในที่ที่เราจะ import เขาเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราขอ import รูปสักครู่นะคะ อ่า พอได้มาแล้วเนี่ย รูปก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน พื้นหลังของเขาเนี่ยก็จะไม่มีเลย มันจะเป็นแบบใสๆเป็น พี เอ็น จี เลยค่ะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็แบบสะดวกมากๆเลยค่ะทุกคน แถมมันก็ยังใช้งานง่ายด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าจะไปใช้ในด้านงานต่างๆเนาะ ก็ยังใช้ได้อีกเยอะเลยนะคะ โอเค การจบคลิปก็การพรีเซนต์ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ